ร้องเสียงสูงแล้วเจ็บคอ ทำยังไงดี สวัสดีค่ะครูปูเป้ร้องเพลง .com ค่ะ ใครที่ร้องเสียงสูงแล้วรู้สึกเค้น รู้สึกไม่สบายอยู่ วิธีนี้แก้ได้ค่ะ วิธีที่ 1 คือการเป่าปากทำจากเสียงต่ำไปเสียงสูงแล้วลงกลับมาที่เดิมแบบนี้ แล้วก็สามารถทำสูงขึ้นไปเรื่อยได้อีกนะ วิธีที่ 2 วางกล่องเสียงให้อยู่ในบริเวณที่สบายที่สุด ไม่สูงจนเกินไปและไม่ต่ำจนเกินไป วิธีที่ 3 เปิดสระให้กว้างมากขึ้น และใช้รูปปากที่กว้างมากขึ้น ประมาณนี้ค่ะ และทำสูงขึ้นไปเรื่อยๆ การร้องเสียงสูงไม่ใช่การร้องเสียงดังหรือว่าการร้องตะโกนนะคะ เพราะยิ่งเราร้องเสียงสูง เส้นเสียงของเราก็จะยืดขึ้น มีโอกาสที่เราจะเผลอไปเค้น ไปบีบ แล้วก็ไปเกร็งมันทำให้เราร้องเสียงสูงได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเราต้องให้กล้ามเนื้อเส้นเสียงของเราได้คลายตัวก่อน จะได้ยืดเส้นเสียงได้ดี ลองฝึกตามกันดูนะคะ ใครสนใจเรียนร้องเพลงกับครูปูเป้ คลิกลิงก์ที่หน้าไบโอได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันในห้องเรียนนะคะ บ๊ายบาย